สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการาเช่นเคยอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่นะครับแล้วไปโซนฟรีสไตล์นะครับแล้วใช้ท่าปักธงนี้เลยนะครับเราก็มาดูอ่าอาการของคนในโซนจะเป็นยังไงเนาะเราก็จะมาทำให้แบบให้เขาดูถูกเราอย่างเงี้ยเนาะโอเคทุกคนอย่างแรกนะครับเราก็ต้องปลอมตัวเป็นไก่ก่อนนะครับโอเคไปกันเลย โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะไก่เกินพอแล้วนะครับโอเคงั้นเราไปโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่าโอเคไปกันเลย โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูครั้งแรกนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเราจะมีให้แบบให้เราปักหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอเคเราต้องทำกับสาวคนนี้ดีกว่าดูเหมือนว่าเขาจะแบบไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับทุกคนตอนนี้คือผมย่อให้เขาเขาก็ย่อกลับนะคือเป็นอะไรที่ดีมากโอ้ยจบแล้วเขาขำใส่เราอะทุกคนตอนนี้คือแบบเขาเงียบมากเลยเว้ยทุกคนโอเคมานี่มานี่เนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาตามเรามานะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้ท่าปักธงเลยนะครับ นี่ <laughs> นี่อะไร เชฟ <laughs> นี่ <laughs> โชว์ไปอีกหนึ่งท่า <laughs> โอ้ยทุกคนมารุมใหญ่เลย <laughs> เราก็มี <laughs> จัดไปอีกดอก แล้วก็จัดไปอีกดอก แล้วก็จัดไปอีกดอก โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็จะมาสุ่มของรางวัลจากเว็บ เอ็ม วี พี Zone นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับอย่างต่อไปนะครับก็ให้ทุกคนนั้นล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ผมจะเลือกสุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะครับก็สุ่มปกติครั้งละสิบเครดิตนะครับอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ดวงของเรานะครับเดี๋ยวผมจะกดสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมนะแจ็คพอต สองพัน เพชรก็ได้แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ diamond ก็เข้ามาใน ไอ ดี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเว็บนี้มีของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับเช่นชุด เอซุส รหัสหมวก F เว็บนี้มีหมดเลยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับเราก็มาดูในรอบที่สองกันนะครับว่าจะมีคนหรือเปล่าอืมรอบนี้ขอเป็นผู้ชายเนาะอ่าตอนนี้ผมจ้องคาบุกิไว้อยู่เนาะอาจจะคุยกับผมหรือเปล่าคุณคาบุกิ <laughs> ฮัลโหล เขาไม่คุยกับผมเลยอ่ะจบละอุ้ยมีเมินด้วยอะโอ้ยจบแล้วเขาไม่ย่อกลับเลยอ่ะอุ้ย <laughs> เฮ้ยแล้วก็นี่ไปอีก <laughs> แล้วก็นี่ไปอีก โอ้ยกล่าวพระเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยทุกคนคือไม่รู้นะว่ามากองอะไรกันนะตรงเนี้ย อี อีดอก อีดอก โอ้ยจบละ จัดไปอีกรอบ <laughs> นี่แหละมันคุ้มค่าแล้วกราบนะโอเคทำความเคารพกากเพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮากากติ โอเคครับทุกคนเราก็มาดูใน Freefire ในรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็มาดูเลยครับว่ารอบนี้จะมีใครที่แบบหน้าปั่นๆบ้างเปล่าขอแบบรวยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโอเคทุกคนอ่า Freefire ในรอบนี้เราจะเอาสาวคนนี้นะครับรักผมไหม <laughs> รักผมไหมพะนะเราต้องโชว์ท่าแบบอ่อนๆก่อนนี่ ต่อไปก็ท่าเนี้ยเราต่อไปเราใช้ท่านี้เลยนี่ ทุกคน เราใช้ท่านี้ต่อ เพื่อ <laughs> เพื่อวะนะเพื่อวะนะเพิ่นว่า สาวไปหมดละ <laughs> โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูในฟรีสไตล์รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับซึ่งผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> โอเคผมเจอสาวแล้วสเปคผมเลยแต่งชุดอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่ใส่ชุดแบบนี้คือแบบทำไมผมต้องหลง <laughs> เออเขาหนีทำไมเขาต้องหนีด้วยโอ้ยจบละหรือเขามาเป็นคู่อะ <laughs> เออ เขามาเป็นคู่แน่เลยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ใช้ท่านี้ว่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องเจอท่านี้นี่ ตามด้วยนี่ต่อ <laughs> แล้วก็ตามด้วยนี่ <laughs> ได้ออกคลิปเฉย <laughs> เฮ้ยไม่เกี่ยวนะเฮ้ยไม่เกี่ยวช่องผมไม่เกี่ยวนะทุกคน เฮ้ยช่องผมไม่เกี่ยวนะ บอกเลย เอา เดี๋ยวพี่ชายอย่าเพิ่งเตะผมเดี๋ยว เอา เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเตะผม เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเตะผม อย่าเพิ่งเตะ
อุ้ย ไอ้เพื่อนบักลุง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเตะผมดิ
การิน การินนะ
<laughs> กาลินวาสัน
กาลัน
โอ้ยย่อ ใส่เติมจะไรอย่าเพื่อนผมผมยืมตังค์หมื่นนี่เพื่อนโอ้ยยังไงตลก
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วอันเนี้ยโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด
มี
subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ